องสามถ่ายละ
ไปโก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้อะไรวะหนึ่งสิงหาค่ะ ทำอะไรวะอ๋อมากินหมูกระทะค่ะ อ๋อมากินหมูกระทะค่ะ อีนี่ใครคะ
เอาแล้วเจ๊สวยค่ะไม่หนูไม่ซาลาเปากุ้งค่ะซาลาเปาไส้ถั่วแดง
อีนี่ใครคะ หน้าหน้าเหมือนหน้าเหมือนกันเลยค่ะ
แพนเค้กค่ะยายอุ้มค่ะยายอุ้มค่ะ
ไม่ใช่ ค่ะ อีนี่ใครคะ
น้องกุ้งหาหน้าบานมากเลยอะอะไรอย่างเงี้ยไอซอ
อีนี่ใครคะ
อาแฟนน้องการขอเสียงหน่อย กูกดผิดอ่ะ
มึงกดทำไมล่ะ
อ่าได้แล้วได้แล้วอ่ะต่อต่อต่อ
มาต่ออีนี่ใครคะ
ลูกอยากกินหม่องค่ะ ใส่แว่นด้วยค่ะ แว่นกระกระจกเบ้ยกระจกเลอะ
สวยไหมคะสวยไหมคะ
อีนี่ใครคะ ไม่ได้แต่ปาก
คนแรกค่ะคนแรก อันนี้ได้คนสวยแล้วค่ะคนสวย
นี่ค่ะนี่ค่ะ จิมจิม จิมถ่ายแฟนตัวเองยัง จิมถ่ายแฟนตัวเองยัง
วันนี้นะคะจะมาเปิดตัวแฟนซีมาหล่อ หรอ
ให้อยู่แบบ
ไม่อยู่ในคลิปสิ
สบายสบาย
โฟไม่อยู่ในคลิปแล้ว